It's all about humanity.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ มาเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเซิร์ฟ Advance กันนะครับผมแล้วก็จะอัปเดตที่เป็นตัวเขาเรียกว่ารูปนะครับผมรูปย่อของ skin ปืนใน patch หน้ากันด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีรายชื่อของคาตานะด้วยนะครับผมว่า patch หน้าจะมีคาตานะอะไรบ้างมีชื่อว่าอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Advance นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ test นั่นเองที่เปิดให้เล่นเมื่อวานนะครับผมแต่ว่าก็ต้องมี key นะครับผมถึงจะสามารถเข้าไปทดลองเล่นได้นั่นเองนะครับผมคนที่เข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับ ภายในของเจ้าตัวเซิร์ฟนี้นะครับผมตอนนี้ก็จะมีเป็นตัว สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมปรมาจารย์ทิกนะครับผมแล้วก็มีตัวพวกนี้นะครับผมเป็นตัวละครปริศนาซึ่งยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็มี skill บอกนะครับผมตามนี้เลยนะฮะผมก็เดี๋ยวเรามาซื้อเป็นเจ้าตัว เสือก่อนเลยดีกว่านะฮะ โอเคปรมาจารย์ทริกนะครับผมก็ได้มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูความสามารถของมันกันเลยดีกว่านะครับผมเราก็เคยพูดถึงกันไปแล้วนะครับผมว่ามันจะเป็น tiger นินจาหรือว่านินจา tiger นั่นเองนะครับผมก็เป็นเจ้าตัวเสือแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผม skin ก็ยังไม่มาเนาะ skill ของมันนะครับผมจะเป็นลดระยะเวลาเอฟเฟกต์ skill mark เป้าหมายของศัตรูลงถึง 30% เลยนะครับผมอันนี้เพียงแค่เลเวล1เท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราลองอัพเวลมันไปก่อนนะครับผมนะ โอเค ถึง36นะครับผมนะถึง36เลยนะฮะผมโอเค ถึง60นะครับผมจัดไป โอเคอันนี้ก็โตเต็มวัยแล้วนะครับผมลดระยะเวลาเอฟเฟกต์ skill mark เป้าหมายของศัตรูลงถึง 60% เลยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบลดเยอะจัดๆนะครับผมโมโคนี่คือจบแน่นอนนะครับโมโคนี่คือจบแน่นอนนะฮะตอนนี้นะฮะนี่เป็นไง สุดจริงนะครับผมตัวนี้นะฮะ ก็คือเป็นการแก้ทางโมโคด้วยนะครับผมแก้ทางแบบเวลาเราเจอบาเรตอะไรประมาณนี้นะครับผมลดระยะเวลาการ mark ศัตรูลงถึง 60% เลยนั่นเองนะครับผมโมโคมัน mark สูงสุดเท่าไหร่เอ่ย
Somewhere,
โมโคมัน mark สูงสุดแต่ว่าเหมือนว่าจะมีโมโคร่าง
someday, there will be armies for human beings.
2 มานะครับผมแล้วก็จะเพิ่มเวลา mark ขึ้นไปอีกนะฮะ <laughs> ก็เหมือนเป็นการแก้ทางกันไปแก้ทางกันมาประมาณนี้หรือเปล่านะฮะ
We all deserve the truth.
ก็นั่นแหละนะครับผมเป็นการลดระยะเวลาถึง60%เลยนั่นเองก็ถือว่าเฟี้ยวมากๆ แล้วก็เป็นการแก้ทางผู้เล่น sniper ได้ดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าถ้ามีโมโคร่าง2มาก็น่าจะแก้ทางไม่ค่อยได้นะครับผมนะเพราะว่ามันก็น่าจะเพิ่มเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูที่เราจะมาอัปเดตรูปย่อกันในวันนี้เลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเป็น เจ้าตัวรายชื่อคาตานะกันก่อนนะครับผมก็จะมีตามนี้เลย patch หน้านะครับผมก็จะมีเป็นคาตานะ 4 ตัวด้วยกันนะครับผมตัวแรกมีชื่อว่า Angelical นะครับผมหรือว่าที่เราพูดกันไปเป็นคาตานะปีกนกนั่นเองนะครับผมตัวที่ 2 มีชื่อว่าคาตานะ Indigo Burn นะครับผมตัวนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นอะไรนะครับผมแล้วก็วันนี้มีหลุดคาตานะออกมาตัวหนึ่งแล้วด้วยนะครับผมนะต่อไปมีชื่อว่าอะไรเนี่ยโซเบรานาอะไรดัสบันบาติดัสอะไรสักอย่างเลยครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น ออปโพทสอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อ่านไม่ค่อยไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรเหมือนกันนะครับผมก็เป็นภาษาน่าจะเป็นบราซิลนะครับผมถ้าจำไม่ผิด นะครับผมถ้าทายไม่ผิดเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่งรายชื่อคาตานะก็มีถึง 4 อันเลยนะครับผมใน patch หน้าแต่ว่าไม่รู้จะมาหมดทั้ง patch หน้าหรือเปล่าน่าจะมาแบบขยื่นไป patch อื่นบ้างนะครับผมเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นรูปย่อนะครับผมรูปย่อของ skin อาวุธใน patch หน้าเลยนั่นเองนะครับผมที่มีหลุดออกมาก็จะมีตามนี้เลย หนึ่งเลยนะครับผมก็จะมีเป็น Ice Wall ที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับผมนะ Ice Wall ก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมใน Ice Wall เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับอะไรอะ เป็นเหมือนกับแบบฤดูอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นลายภูเขาเนาะแล้วก็จะมีเป็นเจ้าตัว skin Uzi นะครับผม skin Uzi ก็จะมาคู่กับ Mag 7นะครับผมน่าจะมาเป็นตู้สุ่ม skin ปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็ตัว M14 ตัวนี้นะครับผม M14 ตัวนี้ก็น่าจะเป็นของรางวัล rank นะครับผมแล้วก็พาราฟอลตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปืนเกี่ยวกับอะไรเหมือนกัน แล้วก็ปืนสีเขียวนะครับผมปืนสีเขียวเนี่ยจะเป็นลายเกี่ยวกับปืนใหม่นะครับผมเป็นปืนใหม่เป็น AG อะไรสักอย่างนะครับผมยิงแรงมากๆนัดละ100นะครับผมโคตรแรงกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็คาตานะนะครับผมคาตานะก็เป็นคาตานะตัวนี้เลยนะครับผมเป็นสีม่วงๆนะครับผมก็ขอเรียกว่าคาตานะดูดวิญญาณแล้วกันนะครับผมว่ามันสีเหมือนแบบสีเหมือนพวกโซอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นคาตานะตัวแรกใน patch หน้าที่หลุดออกมานั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูตัวเต็มกันว่ามันสามารถถึงนาล็อบบี้ได้หรือเปล่านั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไปจะเป็น skin AN94 สีทองนะครับผมสีทองตัวนี้ก็เป็นของรางวัลสำหรับ rank 4v4 เอ้ย rank 4v4 นั่นแหละถูกแล้วนะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็น skin คิสคู่นะครับผมหรือว่า skin เวกเตอร์นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลายข้างหนึ่งเป็นลายไฟนะครับผมข้างหนึ่งเป็นลายหิมะนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นแบบเท่มากๆเลยนะครับผมน่าจะมาคู่กับเจ้าตัว Ice Wall ด้านบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับผมจะเป็นเจ้าตัว skin ซองควงตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมเนี่ยเป็นงานไม่ใช่ลูกซองควง EVO นะครับผมแต่เป็นลูกซองควงที่เป็น skin เฉยๆนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นตามนี้เลยค่อนข้างที่จะ ดูไม่เหมือนกับปืนสักเท่าไหร่เลยนะครับผมดูแบบออกแนวอนาคตอนาคตไปเลยนั่นเองก็เป็นลูกซองควงสีทองนะครับผมที่ไม่ได้เป็นของฟรีแต่อย่างใดเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ มากับเซตไหนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังหลุดออกมาไม่หมดนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นไอซ์วอลที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้เลยนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะเน่เป็นไงเวลาถือก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมเวลาปาออกไปก็จะเป็นลายแบบว่าลายภูเขานะครับผมออกแนวแบบมีเมฆญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเน่เป็นไง ค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรเลยนะครับผมดูแบบ ดูพาสเทลนะครับผมดูพาสเทลเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็น skin Mag 7ที่หลุดออกมาเลยนั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้น่าจะเป็นการลง mod หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยเน่ที่มาคู่กับ skin เจ้าตัวอูซี่นั่นเองนะครับก็จะเป็น skin Mag 7นะครับคาดว่าจะเป็นตู้สุ่ม skin ปืนซะด้วยนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของท่าทางที่หลุดออกมาใน patch หน้านั่นเองนะครับผมก็จะมีทั้งหมด สี่ท่าทางด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีแว่วๆเหมือนมาแว่วๆมาแล้วนะครับผมว่าเจ้าตัว XM8 เนี่ยค่าสถานะมันออกมาแล้วด้วยนะครับผม XM8 อัปเกรดเนาะแล้วก็มี FAMAS อัปเกรดมาต่อเลยนั่นเองนะครับผมที่จะมาในช่วงฮาโลวีนของปีนี้นั่นเองนะครับผมท่าทางก็จะมีทั้งหมด 4 ท่าทางด้วยกันนะครับผมท่าทางแรกจะเป็นท่าทางเต้นกับเพนกวินนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ได้มีท่าทางเต้นกับชิบะมาแล้วอันนี้ก็เป็นท่าทางเต้นกับเพนกวินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่าทางถัดไปจะเป็นท่าทางทางขวาบนนะครับผมก็จะเป็นการถือค้อนนะครับผมยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นท่าทางที่ เป็นเกี่ยวกับการแข่งอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ถัดไปจะเป็นท่าทางการเต้นนะครับผมก็ผมว่าไอ้ตรงวงอ่ะข้างวงข้างล่างน่าจะเป็นท่าเต้นที่มีเอฟเฟกต์นะครับผมน่าจะเป็นท่าเต้นที่มีเอฟเฟกต์นั่นเองเนาะแล้วก็อันต่อไปจะเป็นท่าทางแบบว่าปัดแบบเนี้ยนะครับผมปัดแบบเนี้ยน่าจะเป็นการแบบว่าเยาะเย้ยได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นท่าทางนะครับผมที่หลุดออกมาใน patch หน้านั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะแต่ว่าท่าทางของ A8 เนี่ยก็ยังไม่หลุดออกมาเหมือนกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนั่นเองเนาะ แล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นชุดที่ผมเคยบอกว่ามันถูกลบออกไปแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็มีหลุดออกมาเป็นตัวเต็มแล้วนั่นเองก็คือชุดนี้เลยเน่ไม่รู้ว่าจะเป็น Diamond Royale ถัดไปหรือเปล่านะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยทรงผมค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมถ้าใครจำได้นะครับผมเคยบอกไปแล้วว่าชุดนี้เนี่ยมันมีหลุดออกมาแค่รูปย่อแล้วมันก็หายไปเลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าวันนี้มันก็มีหลุดออกมาเป็นตัวเต็มแล้วนะครับผมสามารถดึงข้อมูลล่วงหน้าได้แล้วไม่แน่มันอาจจะมาใน patch หน้าก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ตัวละครลับใน patch หน้าเนี่ยก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นตัวละครที่ถูกลบออกไปแล้วก็เป็นได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวสวอนะครับผมหรือว่าตัวนักทดลอง ผู้หญิงนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวไอซ์ตัวสวอเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงอยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของชุดที่ หลุดออกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ชุดผู้หญิงก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมในออกแนวแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับผมเป็นซามูไรปีกนกอะไรประมาณนี้นะครับผมหน้ากากก็จะเหมือนกับนก แล้วก็มีลูกตาเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับผมค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่พอสมควรเลยนะฮะแน่เป็นไงก็ประมาณนี้นะครับผมได้ทั้งหมด6ชิ้นด้วยนะครับผมตัวนี้มีสีหน้าให้ด้วยนะครับผมสีหน้าค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรเลยนะครับผมออกแนวแบบการแต่งหน้าแบบจีนๆหน่อยนะครับผมมีลายพัดอยู่ใต้ตาอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นไงเสื้อค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมแต่ทำไมมันมีเหมือนลายเน็กไทอยู่เลยวะ ลายเน็กไทมันไม่ได้เข้าอะไรเลย ถ้าเป็นสีดำมันจะเท่ไปเท่กว่าเยอะเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นกางเกงนะครับผมเหมือนกางเกงเท่ดีว่ะท่านผู้ชม กางเกงเท่ดีแล้วก็แปลกดีด้วยนะครับผมเป็นแบบว่ามีขากางเกงข้างเดียวอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเป็นความสามารถของเจ้าตัวละครลับกันมาดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมตัวละครลับตัวละครลับ อยู่ไหนเอ่ยตัวละครลับเหรอ ตัวละครลับมันเป็นตรงไหนเอ่ยไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตัวละครลับปริศนานะครับผมตัวนี้ก็มีความสามารถเป็นช่วยเหลือชุบเร็วขึ้น 5%นะครับผมเมื่อชุบสำเร็จผู้เล่นจะได้รับเลือดเพิ่มขึ้น 15 หน่วยในเวลา 5 วินาที อันนี้มันความสามารถเหมือนกับเจ้าตัวโอลิเวียหรือเปล่า อ๋อไม่เหมือนนะครับผมเนาะไม่เหมือนเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นการสร้างอาณาเขตนะครับผมฟื้นฟูกว้าง 5 เมตรนะครับผมผู้เล่นที่อยู่ในอาณาเขต ทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมทีมจะรับฟื้นฟู 3 หน่วยนะครับผมหากล้มในอาณาเขตผู้เล่นจะสามารถชุบตัวเองได้เอฟเฟกต์คงที่อยู่ 10 วินาทีนะครับผมสามารถชุบตัวเองได้ด้วยนะครับผมโคตรเกรียนนะครับผมนะก็เป็นตัวละครลับนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าจะมาในรูปแบบไหนเหมือนกันนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู